กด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  นี่แค่ สัตว์ มากดเสม็ดเสือกมานั่งเล่น อาร์ วี กัน ดูดิ ที่พักก็หรู
อะไรนะ
ฮะที่พักก็หรูเนาะ เสือกพามาเล่น อาร์ วี โอ้ บ้าบอบ้าบอ
เปลี่ยนบรรยากาศเล่น อาร์ วี
ได้เผื่อมันงอแงอีก กูอยากป่าอะไรเงี้ยกูบอกแล้วว่าเกลือให้กูแย่งป่าไปสองตัวไปเลยแล้วมึงลีลา
เอ้ากูนึกว่ากูยังยังไม่ถึงคิวกู
ชิบหายแล้วเกมนี้โยนเหรอเอาตัวไหนมาเนี่ย
กูนึกว่ากูกูนึกว่ามันยังไม่ถึงคิวกูเลือกเว้ย
ชิบหายแล้วขาดอะไรนะ
ชิบหายแล้ว
เนี่ยกูต้องเปิดรายการใหม่ปะเนี่ย วัตนี้โยนทิ้งแน่เลย
เอาแล้ว
ชิบหายแล้ว
เอาดิเอาดิ อย่าไปยอม อย่าไปยอมมาเล่นกันอย่างนี้แล้วอย่าไปยอม ฟาร์มก็ฟาร์มไปดิมึงจะโยนไม่ใช่เหรอ
ใครโยน ใครโยนปะ
เออไปกลัวอะไรล่ะ
เออ สบายสบาย
อุ้ยกดผิด
ถือสนับสนุนด้วยเป็นไงล่ะ
อ้าวมีหน้าไม่สนับสนุนเหรอ
เนี่ยการทะเลาะยังมีการทะเลาะกันอีกเหรอ
อ้าว
เอาดิเอาดิเอาดิเร็ว
ตั้มตั้มไปช่วยมันดิ
เร็วดิเร็วดิ
กำลังไปกำลังวิ่งไปกำลังไปกำลังไป
อ้าวไอ้เหี้ย
อยู่ไหนวะ
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
หนีเว้ย อันดับเจ็ดอันอันนี้อันดับโอลิมปิกแล้วเปล่าเนี่ย
You have defeated an enemy. พี่เหรอ You have been defeated. จับดิเพื่อน
เออ
Enemy has been
ไอ้เหี้ยกล้องบังไว้สัตว์ ลบทิ้งไหมเนี่ย โยกย้ายโยกย้าย
โหด
ไหนอะ
อยู่กลางนั่นน่ะลงไปล่างนะ
อ้าวไอ้เหี้ยก็ว่ามันอยู่ไหนเร็วเร็วเร็วช่วยหน่อย
มานี่มานี่
อุ้ย เกือบโดน
เอาป่ะ
เอาดิเอาดิ
กดให้แล้ว
เฮ้ย
เอ้า ไอ้เหี้ยกระโดดฝั่งนู้นเฉย
เฮ้ยเขาไปเอาไปเอาได้เว้ย ยินดี
ไอ้สัส
อะไรอ่ะ
ไอ้ทวดแม่งยิงผิดทิศทางเลยยังไม่เห็นเลย
อัตยา
คือมันไล่มึงใช่ไหม
เออ
เออให้ดีแล้วมันไล่มันไม่มีของดูดิ
เอ้าไอ้เหี้ยอย่างงี้กูจะไปไงเนี่ยกูกูกลัวเลยเนี่ย
เออถ้ามันถ้ามันมาเดี๋ยวกูเข้าเอง
เนี่ยมันอยู่แถวๆนี้แหละ
เอามันอยู่ไกลอะไอ้สัตว์
เห็นปะกูว่าแล้วมันต้องอยู่เนี่ย
เอาดิเอาดิ
กูบอกแล้วมันรออยู่มันรออยู่
ต้องยอมให้มันละไม่ได้ละ
Has been defeated. An enemy has been defeated. Shut down. An ally has been defeated. An ally has been defeated.
ก็วิ่งไปอยู่วิ่งไปอยู่
อุ้ย ทำไมมันยิงไกลจังวะ
ช่วยด้วยช่วยด้วย
มามาแล้วมาแล้ว
เก่งมันช้า สัตว์
อุ้ยอุ้ย
วิ่งไปไหนวิ่งมานี่ดิ
อื้อหือตายห่าเลย
อือหือมาว่ะ
ตายหนึ่ง
โถ่เอ้ย แป๊บนึงกับอืม เฮียเมื่อกี้ปิงห้าร้อยเลยอะ แล้วจะพลิกเขาตอนนี้เขามาพลิกเรา
เอ้ย
แต่เราพี่เขาเราไม่เกิดอะไรขึ้น
เฮ้ยเฮ้ยเคลียร์คลิปก่อนเคลียร์คลิปก่อน
แต่ถ้าเกิดเขาพลิกเราอ่ะโอ๊ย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 
ยิงรถดิยิงรถ
เออ
เอาไงอะเอาไงอะ
เฮ้ยทีเดียวเองหือ
เอาไงอะ
เดี๋ยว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 แป๊บนึงแป๊บนึง
โอ้ย
โอ้ย เหี้ยเฉียด
มันฟิก
อ้าว double kill เฉย เอ้า
ไอ้สัตว์
เอา เอ้า ทำไมได้อะ
ออกของชิ้นใหญ่แล้ว
สัตว์กูมาแล้วกูบอกเลยกูสายอย่างงี้กูมาแล้ว มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนโอ้ยโอ้ยโอ้ย
กลัวทำไมแค่นี้
เฮ้ยมึงไปไหนกันเนี่ยมึงไปไหนกันเนี่ย
เฮ้ยมันสิงอ่ะ อะไร
กูเกิดกูเกิด
สัตว์มึงไปไหนกันวะ
ตายห่า
วิ่งมาวิ่งมา ทันปะนะ เดี๋ยวคือ
ยืน
โอ้โหเฮียโชคดี
ยืนบวกเลยเฮีย
ทันไอสัตว์เอ้ย
เกือบแล้ว
เกือบแล้ว
เกือบ
เฮ้ยเฮ้ยซุ้มโป่งซุ้มโป่งสายซุ้มโป่งเราต้องซุ้มโป่งเฮ้ยโดนแล้ว โดนแล้ว เด็กมันโดนแล้ว โอ้โห
เฮ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อย อะไร
อะไร
โอ้มันยิงกูมันยิงกู เติมเลือดก่อน
อย่าไปกลัวดิอย่าไปกลัวดิ เอามันหนีไปนู่นแล้วอ่ะ
อืมหนีไปนู่น
ป่าเปิดแล้วเหรอ เหี้ยเข้าไหมเนี่ยกู เหี้ยไม่เข้าเลย
มังกรใหญ่ปะ
ว่าแล้ว
เฮ้ยมันตีมังกรใหญ่
กูนี่แหละตีมังกรใหญ่พวกกูนี่แหละตีมังกรใหญ่เอ้ย
ให้มังกรข้างล่างอ่ะ
เอ้ย เอ้ย
เฮ้ยเอาต้องเอาไอ้เหี้ยกระต่ายก่อนนะ เข้าหลังวะ
นี่ไงก็อยู่ๆนี่ไง
ซุ่มโป่งอยู่เนี่ย
ร้องไปดิ
วะกูโดนเหี้ยอะไรเนี่ย
ร้องไปดิ
อือหือ
ร้องไปดิ
เป็นไงล่ะจบเลยจบกลาง
ไอ้สัส
เฮ้ยมันเหลือไวโอเลตอ่ะมันไปล่างเปล่า
เลย
เฮ้ยไวเลตนี่
อย่าไปสนใจดิ
อือหือเฮ้ยมันมีเกิดมีเกิดเอาให้หมดเย็ดไหม เฮ้ยชนะตาแรกว่ะภูมิใจเหลือเกิน
เฮีย
ชนะแบบว่า
ดูเหมือนดูเหมือนโยนไอ้สัตว์ ไอ้เห
ชนะตาแรกได้ไงวะเนี่ย
ี้ย
ไอ้เหี้ย
ชนะแบบไม่น่าชนะด้วย
โอ้โห ชนะโดยที่แบบว่า ยังไงนะ
หนาวเลย
เลือก เลือกตัวแบบ
เนี่ย
หายร้อนแล้ว
เนี่ยดูเหมือนโยนเลยศาสตร์ชนะเฉย
เลือกตัวแบบโยนโยนด้วยไอ้เหี้ย
เนี่ยเอ
ชนะเฉย
้ย เกาะเสม็ดชนะครั้งแรกไอ้สัตว์เล่นมาสิบตาโอ้โห
เฮ้ยมาว่ะ
ตัวเหอะ
ก็มาว่ะ